คุณกำลังฟัง สวท.เบตง FM 93 เมกะเฮิรตซ์
กลับมาในช่วงนี้นะคะมาติดตามเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะให้กับผู้พิการกันบ้างนะคะซึ่งกระทรวงแรงงานค่ะก็มีการลงนามบันทึกความเข้าใจหรือ MOU นะคะว่าด้วยความร่วมมือด้านการส่งเสริมการมีงานทำสำหรับคนพิการค่ะร่วมกับสถานประกอบการชั้นนำ 21 แห่งด้วยกันนะคะเพื่อที่จะจ้างงานคนพิการค่ะในปี 2568 จำนวน 2,700 คนนะคะซึ่งจะช่วยสร้างรายได้กว่า 2,300 ล้านบาทนะคะซึ่งคนพิการที่จะได้รับการจ้างงานจะต้องมีอายุ 15 ปีขึ้นไปค่ะสามารถทำงานได้ทุกประเภทความพิการและได้รับค่าจ้างเนี่ยไม่น้อยกว่าค่าจ้างขั้นต่ำในแต่ละพื้นที่โดยสิทธิประโยชน์สำหรับสถานประกอบการที่จ้างคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการค่ะก็จะได้รับการยกเว้นภาษีถึง2เท่าและยกเว้นภาษีได้3เท่าหากจ้างงานคนพิการเกินกว่า 60% ของจำนวนลูกจ้างทั้งหมดค่ะสำหรับคนพิการนะคะที่ต้องการทำงานค่ะก็สามารถที่จะไปติดต่อที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทั่วประเทศได้เลยนะคะหรือว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ก็ได้นะคะที่ไทยมีงานทำนะคะทางเว็บไซต์ไทยมีงานทำ .doe.go.th นะคะส่วนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ค่ะก็มีการทำ MOU ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกระทรวงศึกษาธิการนะคะที่จะพัฒนาเรื่องของหลักสูตรค่ะสำหรับการศึกษาเพื่อการมีงานทำของคนพิการเกิดการกระจายโอกาสให้กับคนพิการทั่วประเทศด้วยนะคะทีนี้ก็จะส่งผลให้กับคนพิการเนี่ยมีความสามารถในการพึ่งพาตนเองแล้วก็จะได้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติกันต่อไปอีกด้วยนะคะก็ถือว่ากระทรวงแรงงานเองหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเองนะคะก็ใส่ใจคนพิการค่ะที่ได้ให้ภาครัฐและเอกชนนะคะในการจ้างงานสร้างรายได้ให้กับผู้พิการนั่นเองอย่างที่บอกนะคะสำหรับคนพิการท่านใดที่ต้องการทำงานก็ติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดได้ทั่วประเทศเลยช่องทางออนไลน์ก็ที่เว็บไซต์นะคะไทยมีงานทำ .doe.go.th นะคะ